ครับตอนนี้เราก็เจอลุงใจดีครับ เขาเจาะป้ายทะเบียน ให้ผมครับ เพราะว่าเราจะต้อง ติดป้ายให้เรียบร้อย ใช้อย่างเดิม
นี่เลยตัวนี้ที่รู้ไหม
ครับ
รู้ไหม
ทะลุไหมทะลุครับทะลุ
ตัวนู้นมันจะยาว
ครับยาว คันนี้เราจะต้อง ไปภูเก็ตนะครับ เราจะส่งให้น้องอีกคนหนึ่ง
จะมีสักกี่คนในประเทศไทยนี้ที่มีน้ำใจช่วยเหลือโดยไม่หวังผลตอบแทน อย่างเช่นลุงคนนี้ อยู่ๆก็เรียกผมและถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหม
ถูกไหม
มันรวมๆอยู่ครับ
รวมอ่ะ
ครับ
แป๊บตัวนั้นบทแป๊บไม่มีเอา
นี่ครับ
ตัวนี้
โอเคครับ ไม่ต้องแน่นกันเลย
เอา
ครับอีกฝั่ง
มาทางนี้ ถึงไหม
เรื่องครับ
ไม้ตัวนี้มันมีแว่นในตัวอยู่แล้วน็อตมันมีแว่นในตัวอยู่
ครับ
อ้าว โอเค
ครับขอบคุณครับกี่บาทครับ
ไม่มือ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
หลานไหนนี่หลานกอกหลวงสวยกัน
ขอบคุณมากครับ นี่ถ้าไม่มีลุงนี่แย่เลย
เห็น
<laughs> ต้องขี่ไปหาอู่หาอะไรอีก
มาเห็นกัน โอ้ผมเห็นรถมาจอดผมช่วยทางเว้รถยนต์รถเครื่อง
หาช่าง อ๋อครับ
เราอยู่แถวนี้เครื่องมือไม่พร้อม
ครับ ครับ
ที่เราก็คนเล่นรถกัน
อ๋อ
นี่เวทป้าลูกบ้าเพิ่งเอาไปแต่ว่าแต่ซื้อ
อ๋อครับ
เวทป้า
เปิดป้า
วันไปเก้าเราผมมีใกล้70,000มัน
อ๋อ
เหมา
เนี่ยกันเนี่ยพวกเราไปปล่อยให้น้องอีกคนหนึ่งอยู่ภูเก็ต
กี่ตังอ่ะ
อันนี้เราประมาณ65,000ครับ
นี่เขาว่า
ครับ
วัดแววแววอ่ะแบบบายใกล้จัง แต่แบบบินมาอย่างเวฟ
<laughs> ครับ
เอารถกลับไป
ครับครับเข้ามา <laughs> เข้ามาครับ
นี่ ปั๊มเดียวแล้ว
คุณลุงเป็นคนใจดีมากเลยครับ หายากครับ เดินทางกันต่อครับ
<laughs>
โอ้โหลุงจะเอาน้ำให้ผมอีกนะครับโอ้โห ตอนนี้ผมก็เอาน้ำของลุงมา6 ขวดแล้วครับอยู่ในกระเป๋าผมเองครับโอ้สุดยอดจริงๆครับ คนแบบนี้หายากมากนะครับในประเทศไทย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไปขอขอบคุณลุงอีกครั้ง หลังจากนั้นผมก็เดินทางจากจังหวัดนครศรีธรรมราชจนไปถึงอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ เหตุผลที่แวะจังหวัดกระบี่ก็เพราะว่า
อืม อย่างรั่วครับ
โชคดีมากๆเลยครับที่ได้เจอร้านเปลี่ยนยาง ตอนที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาทุกๆ10 กิโลผมต้องแวะเติมลมทุกครั้ง จนทำให้ผมวิตกกังวลกับยางล้อหน้าคันนี้ ในที่สุดก็เปลี่ยนยางสำเร็จเรียบร้อย หมดปัญหาแล้ว ครั้งนี้ก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดภูเก็ตเลยครับ ถึงแล้วครับจังหวัดนครศรีธรรมราชเฮ้ยไม่ใช่ทุยจังหวัดภูเก็ตครับ
ครับชนแก้วหน่อยครับ
เออใส่โซดาแป๊บ
อ้าวใส่โซดา
เอา
ผ่านเอา อันนี้กินหมดเร็วนะ
อ่า
เพื่อได้แรง
ได้กินได้
กินบ่อยไหม
ตอนไม่บ่อยแล้ว เดือนนึงสักปีเหรอ
ปีละครั้งไหม
หยัดแหมมเรือบอกเลว
ใจเย็นๆร่วงใจเย็นๆมีเก่งอะไรบ้างครับผงจังหวัดภูเก็ต โอ้โห
แกงส้ม
แกงส้มลิงปลิง
แกงส้มลิง นั่นเหรอ
โอ้โห นี่แสดงว่าชักบ่อย <laughs> โอ้โหโอ้โห มือไม้จะหลุดแล้วครับโอ้โห
จะทำหน้าฟินทำไมเนี่ย
โอ้ นี่คือไข่เจียว สูตรตำรับ จาก สื่อเก้งหวย
เลิกกินเยอะด้วยเหรอ
โอ้โห โอ้โห กินอย่างอร่อยอร่อย นี่คือผักครับกินอันนี้ก็ถือว่ากินเจเหมือนกัน ผักทางอ้อม
เออ เออ ไปอาบน้ำพอดีเลยไปล้างหน้าก่อนครับ
ยิ้มหน่อยยิ้มหวาน พอยังป้อนอยู่
ไม่ค่อยครับเพราะว่ามันมีกับต่างประเทศ ถึงเสร็จแล้ว ผมก็เลยเอา ตัดสินใจก็เลยว่า เอาสั่งแต่รถมันไปอยู่ สามชายแดน
เอออ๋อสีเทาใช่ไหมหรือสีเทา99
ผมก็เลย
ไม่สนใจมั้งไง
พอสั่งมาปุ๊บ จึงให้รถมาส่งผมโอนขาส่งนี่ โอนขาส่งประมาณเดียวผมจ่ายไปครึ่งหนึ่งก้อนจึงได้ครึ่งผมก็จ่าย ถึงผมส่งมามันมารถมันมาเสียหลักสงขลา เนี่ยพอมันมาขวาดพัง
อ๋อจริงเหรอ
มันมาลงกู้จึงมันใต้แล้วอ่ะผีนี่รถเกิดอุบัติเหตุผมว่ารถมันหลายวันเลยเยอะ จึงมันมี พวกเนี้ยมันยุ่งไว้แล้วแต่ว่ามันแบบ กบแตกกัน ผมบอกรถนี้มันไม่ดีผมก็เลยเหล็กไป ผมบอกเหล็กมาคำนวณไปแล้วแต่เหล็กมันไม่ค่อยถูกกับมั้ง ก็เลยผมว่าผีแมววะ มันว่า
มีตำหนี่เลยป่ะ แมว
มาถึงไหนบ้างตอนนั้น
ไม่มาลุดโขงสงขลา
เยี่ยมเลยข้องง่ายๆนี่นะ
ไม่เอา ผมแล้วผมอะไรเราดันไป สร้างไว้แล้วสองชิ้น สร้างมาเลยสร้างเก็บบ้าไว้ ก็เลยตัดสินใจให้หมู
แล้วมันเพิ่มไปเบรกก็ได้เคล็ดบาร์ เคล็ดบาร์
ผมก็เลยโมกลับมาถึงไปเล่ร้าน
เออ ไปเจอรถกล้องที่วนนะ
นั้นเลย ไปพบพอดี
เออ
ร้านไปถึงเจ้าของร้านรู้จักกับผมละ
ดวงมันเลยจ้ะ
เออไปถึงเอ้า ว่านี่เพื่อนแม่นี่ว่าคุณซึ่ง
เนี่ย
ไปเลยแล้วได้บอกครับมาเลยแล้วท่านเดินเดินปั๊บผมเบากันนี้มั้ง
ฮะ อ๋อมันรถยนต์มันติดน้อง โชคดีนะเพื่อน ได้ เออ ไปแล้วลูกพ่อ โชคดีนะ แต่ถ้าน้องซื้อยางใหม่ก็ประมาณตัวนี้ก็ 3,000 กว่า
อันนี้พี่
อันนี้รถโซ่ที
อันนี้คือพี่เปลี่ยนมือสองไม้กันนะ
ใช่ บังเอิญมีพอดีไงแต่ยังขี่ได้น้องยังขี่ได้เยอะพี่ก็ไปลงโค้งอะไรแล้ว ได้อยู่
ดึกเลยใช่ไหมครับพี่
ยังหนึบยังนิ่มน้องยังใช้ได้พี่ก็สัดโค้งมา
อ๋อนี่180แล้วนะ
180
190
โอ้ถ้า190น้องติดในนู่นเลยสวิงอาร์ม
เอาจริงอะ
180ก็พอแล้วน้องมันแค่นี้น้องถ้า190มันจะไง มันจะเพิ่ม ความภาระหนักไงเดี๋ยวก็ต้องไปทดสเตอร์อีก
ครับผมก็ได้คุยกับน้องเขาประมาณ5ชั่วโมงครับ ทุยไม่ใช่ ก็คุยสักระยะหนึ่ง เกี่ยวกับเจ้ารถคันนี้ครับเพราะว่าเป็นคันที่ผม รักและผูกพันมากครับแต่จำเป็นก็ต้องปล่อยเพราะว่า ไม่สามารถดูแลเขาได้ หลายๆอย่าง หลังจากนี้ก็คงได้ดูแต่คลิปเพียงอย่างเดียวแล้ว โชคดีนะเพื่อนรัก ถ้ามีโอกาสได้เจออีกสักครั้งก็หวังว่า ขอให้ เองยังอยู่ในสภาพ เดิมๆแบบนี้นะ บ๊ายบายเพื่อน วิดีโอนี้ผมบันทึกไว้ในยามที่ผมคิดถึงเจ้ารถคันนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็ เก็บไว้ในความทรงจำครับ ก็คุยตามภาษาคนเล่นรถนะครับ โคตรใจหายเลย ไปไม่ถูกเลยครับ เอา เฮ้ย น้องน้อง จ่ายตังก่อนจ่ายตังก่อน ล้อเล่นล้อเล่น อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ